เอาอยู่วัดเราไปห้อยของเลยหมอนตะวันก่อนให้เงินเราจะทำ
และนี่เป็นประวัติที่จารึกไว้ที่
ไอ้จอมไอ้นั่น
อนุสาวรีย์
จะเอาหาใครมา
ของ พระยาพิชัยดาบหัก
ก่อนสวด
นะครับซึ่ง
สวดก่อนก็ไปโยน
มีข้อความว่าบ้านเกิดพระยาพิชัยดาบหัก
พาไปโยนไม่ได้ ตะวันมาไม่ใช่ไงตะวันสอน
นามเดิมจ้อย
เอออีวันฝนตกแหละ
นะครับ
ไปเฮงมันเรียก
เกิดเมื่อพ.ศ. สองสองแปดสี่ณบ้านห้วยคาเมืองพิชัย
ไม่มาที่หมอนเขาว่า
พระยาพิชัย
โยนไม่ได้ พระยาพิชัยดับหัก
ดาบหักคือสมญานามของวีรบุรุษผู้กล้าที่มีความองอาจกล้าหาญรักชาติ และเสียสละ เมื่อครั้งครองเมืองพิชัยในสมัยกรุงธนบุรีได้สร้างเกียรติประวัติ ในการยกทัพต่อสู้กับพม่าจนดาบคู่มือหักไปข้างหนึ่ง แต่ก็ยังรบได้ชัยชนะจน ทัพพม่าแตกพ่ายกลับไปจากการสู้รบครั้งนี้จึงได้รับสมญานามว่าพระยาพิชัยดาบหัก ตั้งแต่นั้นมา พระยาพิชัยดาบหักเป็นวีรบุรุษของชาติไทยวีรกรรม ที่ท่านได้สร้างไว้ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจแก่ชาวอุตรดิตถ์และชาวไทยทุกคน จบจนถึงปัจจุบันตลอดจนลูกหลานในกาลข้างหน้า
ไปที่ไปว่าเขา
รุ่นแรกเหรอ
ยังไม่ได้จุดอ๋อยังไม่ได้จุด
ขายรุ่นแรกเลย ไม่บอก แม่ เป็นปริศนา ผมให้ไปเลย
รุ่นตอนนั้นเคมีมั้ง
รุ่นไหน
รุ่น
เล่นกลมมาเลย
มันนั่น ที่เป็น เป็นผงนะ
ข่าวแล้วรุ่นเป็นกลม
ทำมีนะ